สวัสดีครับ
ครับ
Final อี พี แล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ครับก็ดีใจแล้วก็เอิ่มใจหายเพราะว่ามันเร็วมากนะระยะเวลาแบบสองเดือน ประมาณสองเดือน แล้วก็ซีรีส์มันก็เดินทางมาถึงตอนจบแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นอารมณ์ที่ดีใจที่จะได้เจอทุกคนตัวเป็นๆที่พยายามแบบพูดถึงเราตลอดสองเดือนที่ผ่านมาอย่างเงี้ยเราก็อยากรู้ว่าเอ้ยหน้าตาเขาเป็นยังไงเขาเวลาเขาพูดถึงเราเนี่ยตัวจริงเขาเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยก็อยากเจอตัวเป็นๆวันนี้ก็ได้เจอเยอะมากก็รอรอเจอทุกคนอยู่ครับ
อืม
อ่ะ
อ่ะคนคนอื่นบอก
สำหรับผมเองผมก็ดีใจนะ เพราะว่าเหมือน เอ่อที่เราทำงานหนักมาอยู่ด้วยกันมากับโปรเจกต์นี้สุดท้ายมันก็ ไม่เรียกว่าจุดจบแล้วกันมันคือจุดแบบ มันคือประสบความสำเร็จในแบบมัน complete แล้วอะกับซีรีส์เรื่องนี้ผมรู้สึกว่ามัน เป็นความรู้สึกที่ดีหนึ่งแล้วก็สองคือใจหายแหละเพราะว่าเหมือนเราคลุกคลีกับ สิ่งเนี้ยมาหลายเดือนมาก
อืม
สุดท้ายมันก็ออกมา complete แล้วออกมาเห็นให้เราเห็นภาพรวมได้แล้วมันเป็นยังไงนะครับผมแล้วก็เหมือนที่พี่มาร์คบอกเมื่อกี้ว่าเอ่อเราได้ interact ได้พูดคุยได้เห็นว่าคนดูซีรีส์เรายังไง แล้วก็ ที่ผ่านมาเราเจอกันแค่ในโซเชียลมีเดีย
อืม
วันนี้จะทำให้เราได้มาเจอกันเป็น ตัวแบบตัวเป็นๆก็อยากรู้อยากพูดคุยกับทุกคนเหมือนกันว่ารู้สึกยังไงเป็นยังไง
อืม
แล้วก็ดีใจที่ได้เจอทุกคนครับ
อืมอ่ะน้อง
ครับก็อย่างที่เพื่อนๆได้กล่าวไปนะครับ รู้สึกว่าเอ่อเวลาผ่านไปไวครับ แล้วก็รู้สึกใจหายเหมือนกันที่เอ่อแป๊บเดียวเราก็ต้องส่งตัวละครกลับสู่นิยายสู่แบบเอ่อโลกของมันแล้วนะครับผมรู้สึกว่าแบบเออเหมือนก็ผูกพันกับตัวละครแต่รู้สึกว่ายังจำความ
เออ อืม
วันแรกที่มาถ่ายได้อยู่เลยว่ามันเออมันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับผมแต่เผลอแป๊บเดียวก็มา
อืม
Final อี พี แล้วแล้วก็ดีใจที่ได้เจอแบบแฟนคลับทุกคนแบบตัวเป็นๆครับผม
เพิ่งเริ่มเหรอ เดี๋ยวเคยดูไปสักตอนสิ อืมไม่น่ามองมอง
อ่ะน้องวิวค่ะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลูกอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งใจเย็นลูก
เขาพูดกันหมดแล้วก็
เออ
ก็ขอบคุณนะคะที่เอ็นดูตัวละครยาดา
อืม
ถึงแม้จะมาไม่บ่อยอ๋อนฝากขอบคุณที่เอ็นดูน้องใบปอด้วยนะคะ ก็ นั่นแหละขอบคุณ
อืม
รู้สึกดีใจที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่น่ารักมากๆรู้สึกว่าเป็นอะไร ใหม่ๆอยู่นะ เพราะว่าเป็นซีรีส์แนวที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรสบายๆโล่งๆอย่างเงี้ย
อืม
ก็ดีใจที่ได้มาร่วมโปรเจกต์นี้ค่ะ
อ่ะมาถึง Final อี พี แล้วคิดว่าแบบบทตัวละครอะไรเงี้ยให้อะไรกับเราบ้าง
ของตัวละครเราหรือว่า
ใช่ตัวละครเรา
โดย ตัวละครผมหมอผมรู้สึกว่า
อืมเราคิดไปด้วยกัน
ให้
อืม
ให้ผมอยู่กับปัจจุบันมั้งหมายถึงว่าตัวละครเจมันจะมีปมเรื่องอดีตที่มันหนักหนามากอะไรเงี้ยจนลืมแบบ
อืม อืม
คนที่ อยู่กับเราในปัจจุบันอยู่ข้างกายเราปัจจุบันอะไรเงี้ยก็ เออมันมันทำให้เราเห็นคนรอบข้างเรามากขึ้นมากกว่าเป้าหมายที่เราจะทำอะไรเงี้ยครับแล้วก็ใช้เวลากับตัวเองแล้วก็คนที่เรารักมากขึ้น ครับผม
อืมเอาออกมา
สำหรับโอมรู้สึกว่า
ทำไมต้องมองเขาล่ะ
ถ้าซองให้อะไรอ่ะ ออมรู้สึกว่ามันคือ ความตั้งใจแล้วกัน แล้วก็ความจริงจัง
อืม
ซึ่งในจะจะบอกว่าพูดอย่างนี้มันก็จะดูไม่ดีนะชีวิต
ทำไมอ่ะ
<laughs> ชีวิตจริงเดี๋ยวดูไม่จริงจังไง
อ๋อไม่ก็ก็ใช่นี่ก็ใช่ไงแต่ว่าเราก็ทำให้เรา
เออ
อย่าเพิ่ง
หมาย
เออ
ตี
ถึงว่าไม่จริงจังหรือว่า
ว่าต่อ ฮะ
ไม่จริงจัง
จริงจังแต่แต่
ติดเล่นเลยนะ
จอจอจอเขียน
จริงจังแต่ติดเล่น
ชีวิตจริงจริงจัง
ไม่อมรู้สึกว่าซอกเป็นคนที่แบบนึกออกเป็นคนแบบ
อืม
ตาต่อตาฟันต่อฟันกับทุกอย่างอะนึกออกไหมซึ่งในชีวิตจริงโอมเองมันมีความแบบเออช่างมันเถอะอะไรอย่างเงี้ยนึกออกป่ะแบบทุกอย่างมันต้องได้
เอออืม
แล้วก็เป็นคนที่มีความสุขตลอดเวลา คือในชีวิตเขาอะมันมีอะไรหลายอย่างที่ต้องทำมาก
ไม่มองเขามองกัน
อ่าหนึ่ง meaning ที่มันใหญ่ๆเลยคือแบบ การมองเห็นความสุขในทุกวัน
อืมอืม
ใช่ไหม เพราะว่าเหมือนไม่ว่าชีวิตชีวิตซองมันจะแบบเจออะไรถาโถมแค่ไหน ต้องต้องทำงานต้องเรียนที่บ้านต้องมาเจอคนแปลกๆก็มีความสุขได้
อืม ฟังไว้นะ
แปลกๆนี่คือ
นี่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 
อ๋
หมาย
อ๋อ
นี่นี่
ถึงคุณหรือเปล่า
อ
นั่นเลยนี่นี่นี่ตรงนี้
อ๋อตรงนี้เลยเหรอ
เออ
อ๋อโอเคก็ไม่เป็นไรผมถึงจะแปลกแต่ผมก็
รักหมดใจอุ้ย
ก็ ใช่รักเหมือนกัน
อุ้ย
จริงผมนี่ สอนความสอนความรักให้คุณไงว่ารักคืออะไร
เออ
ให้คุณแบบเลิกแบบทำงานหนักสอนให้คุณเลิกแบบว่าสู้ชีวิตให้มาแบบหันใจรักตัวเองไง
อ๋อ
อืม
รักตัวเองพอแล้วเนาะคนอื่นไม่ต้องมา
ไม่เป็นไรคุณรักตัวเองไปเดี๋ยวผมรักคุณเอง
เออ
เอออันนี้อันนี้สัมภาษณ์หนูใช่ไหม
เลย
หมายถึงเจไงหมายถึงเจ
อ่า
แล้วไปพี่ปูน
โอเค
เออ
โอเค
แล้วไป
อ่ะน้องพูดละค่ะ
อ่ะเราล่ะเราเรา
เอาแค่ตั้งตัวครับก็เอ่อรู้สึกว่ากั๊กสอนให้ให้ผมได้แบบว่ารู้จักกับการรักคนอื่นและรักตัวเองไปพร้อมๆกัน
น้องพูด
ครับผมแบบว่าบางทีเราอาจจะสามารถ support คนอื่นแต่ก็อย่าลืมวนกลับมา
ตอนนี้เตือนลงแล้ว
รักตัวเองแล้วก็ทำตามความฝันของตัวเองได้แบบอย่างเต็มที่อะไรเงี้ยครับผมรู้สึกว่ากั๊กเป็นตัวละครที่ในด้านการใช้ชีวิตด้านแบบว่าความเป็นมนุษย์ผมรู้สึกว่าเขาแบบ ค่อนข้างใช้ชีวิตมาได้ดีมากเลยครับผมแบบว่าเออดีทั้งกับเพื่อนทั้งกับตัวเองทั้งกับคนที่ตัวเองรักอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็คือ
อืม
เป็นเป็นอะไรที่ดีมากเป็นคนที่แบบ healthy คนหนึ่งที่ทำให้คนรอบข้างรู้สึกแบบดีไปด้วย
เออ
ใช่ก็รู้สึกว่าแบบเออถ้าเป็นได้อย่างเขาก็ดีแบบอาซักแบบครึ่งหนึ่งก็ได้อะไรเงี้ยแค่นั้นก็ดีมากแล้วครับ
ต้องเอวหวานด้วยไหมต้องเอวหวานเหมือนเหมือนกัก
เจ๊งเอหวานเหมือนด้วยกัน
เอวดี
ด้วยไหม
เอวไอไอเรื่องเอวเนี่ยอะไรแบบตัดตัดไปได้ก็ตัดไป
ขึ้นไหมพอเล่นเป็นกัน
เออ
เนาะ อะไรครับผมใช่แต่ก็นั่นแหละครับการใช้ชีวิตครับผมว่ามันน่ารัก
จุดขาย อ๋อ
อ่ะน้องวิวค่ะ
อ่าน้องวิวน้องวิว
อ่า
ก็แกแอมแกแอมอยู่นะว่าอยากพูดอะไร
นี่คนเออ
นี่คนสุดท้ายแล้วให้คิดเยอะเลยนะ
ยาดา ยาดาก็ให้ ความจริงใจ ความตรงไปตรงมา
อืม
เออเขาเรียกว่าอะไรนะ
การดูแลฟัน
ไม่ใช่
แล้วจบซีรีส์ฟันสวยขึ้นเลยเมื่อกี้ดูแลดีขึ้น
ได้ทำไมอ่ะ
จะไม่ตี
โอ้ย
มากปักตีนู้นปัก
จริงจริงเกิน
อะไรอะไรความจริงใจความจริงจัง
ใช่ก็จริง จริงใจตรงไปตรงมา
ครับ
แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ซื่อสัตย์ต่อความรู้สึกของตัวเอง
อืม
อืมอืม
ซื่อสัตย์มากเมื่อกี้เห็นว่าสังปักเลยอะ
ไหลแทบหลุด
เออหลักฐานเต็มเลยนะ
ครับผม
อ่ะเอออ่ะแล้วมาร์คโอมเล่นด้วยกันเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกถูกไหมเป็นยังเป็นยัง
ครับ
เป็นยังไงบ้าง
ไงมั่ง
เออผมว่าด้วยงานน่ะทำแล้ว
เคมีเคใจ
มันเหมือนเข้าหมวด
สาววาย
แค้น
รับ
แค้นอยู่
รับมาเป็นสาววาย
ครับก็รู้สึกว่าเราเจอ คนที่เอ่อ attitude หรือแบบความคิดต่างๆนานาอะไรเงี้ยใกล้เคียงเรา เพิ่มคนหนึ่งแล้วก็เหมือนได้เจอ partner บวกกับเพื่อนร่วมชีวิตอีกหนึ่งคนหมายถึงว่าการร่วมงานด้วยกันการแบบ
อื ม
ฮอปแล้วนะ
มาเติมเต็มในชีวิตอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออหมายถึงว่าก็เป็น
บ้าจริง
สาววายฮอปแล้วนะ
supporter ให้ที่ดีของกันและกันอะไรอย่างเงี้ยครับก็รู้สึกว่าดีใจ
สาววาย
วิววิววิว
ที่ เออได้ร่วมงานแล้วก็ได้เจอก็หวังว่าต่อให้ซีรีส์นี้จบลงไปอะไรเงี้ยเราก็ยังต้องทำงานต่อต่อไปด้วยกันก็ดีใจที่เป็นโอ
เออ
อืม น้องวิวน้องวิวมีอะไรจะเสริมไหมคะน้องวิวดูฮอป
วิวอยากพูดอะไรไหม
ก็ถึงซีรีส์วันนี้จะเป็นตอนจบนะคะ แต่ว่าคือจุดเริ่มต้นของมาร์คโอ
ว้าวพาดหัวเลยนะ
อย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
โอม
โอมอ่ะก็ถ้าจะให้บอกก็คงรู้สึกเหมือนพี่มานั่นแหละว่า
อืม
ไม่
วิวลูกให้มันเป็นเรื่องของสาววายลูก
คลินิกใกล้ฉันน้องวิว
ว่าเอ่อโอมรู้สึกถามว่ารู้สึกยังไงโอมก็คงดีใจแหละที่ ที่ที่เป็นพี่มาร์คเพราะว่าถ้าไม่ใช่พี่มาร์คอะการทำงานของผมอาจจะไม่ smooth ขนาดนี้มันไม่ได้ง่ายขนาดนี้ถ้ามันเป็นคนอื่นเรารู้สึกว่านะเพราะว่าเหมือนเราสองคนอะเหมือนที่พี่มาร์คบอกว่าเราสองคนมี something in common ที่มันเหมือนกัน
ค่ะ
เราจะคุยกันรู้เรื่อง อยากคุยไหมอีกเรื่องหนึ่ง
ถามพูดอะไร
เอออยากคุยไหมมาอยากคุยไหม
เขาอยากคุยกับผมไหมอ่ะก็
อืม
ไอ้ล่าสุดที่ไปเกมมันเกิดมาก็คุยเยอะอยู่
เออ
ไม่แต่ว่าเป็นการ
อันนี้เล่าให้ฟังหรือว่าขิง
ไม่ไม่บอก
แนวอวดอวดยัง
หรือว่า
ว่า
ไงไม่รู้
เป็นการคุยเป็นการคุยแบบที่ได้รู้จักกันมากขึ้นเยอะมากเลยเรื่องทั้งแบบการใช้ชีวิตการทำงานมุมมองในการทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยจริงเราสองคนเป็นคนเปิดแล้วก็แบบพูดแล้วก็พยายามไม่ตัดสิน ซึ่งกันและกันนะมันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเออดีใจที่ได้ทำงานกับโอมเพราะว่า ผมรู้สึกว่าต่อให้เราทั้งคู่จะไม่เก่งกันนะณตั้งแต่วันนี้แต่ว่าเราสองคู่จะรับฟังกันแล้วก็ไปด้วยกันได้
อ่ะเดี๋ยวถามน้องวิวมั่งเป็นไงคะร่วมงานกับ กับสองคน มาสองคนนี้มาโอม
โอเคไม่ต้องเขาตอบแล้ว
มีความฮอป
เอาจริงความจริงเอาแบบอ่ะเอาแบบ
อ่ะสนุกสนุกสนุก
เออเอาเออ
อ่าอ่า
ต้องยอมรับว่าเขาที่เขาพูดที่เขาพูดมันถูก เพราะว่าเขาเหมือนกันมาก
ในแง่
แล้ว
หนูรู้
ไหน
ทุกอย่าง
ใน
ในแง่ไหน
ทุกอย่างมันคูณสองค่ะ
ในแง่ไหนในแง่ไหน ในแง่ไหนในแง่ไหน
เออ
ทุกอย่างมันคูณสองคูณสิบเวลาเขาอยู่รวมตัวกัน
เออ
สนุกเกินไปไหน
สมมติว่าติดต่อมาเล่นกับหมาโอมิกรับไหม
รับ
เสียงสั่น โอ้ไม่ยิ้มจริงมากเออ อ่ะปนปนปน
เอออ่ะ เออปูนมั้งปูนมั้ง
ผมรู้สึกว่าไม่มีใครเอาพี่มาร์คลงนอกจากโอมอะครับ
โอ้
เออ
ยนึกว่าลิฟ
สาววายจด
หมายถึงในแง่แบบว่าแบบ
เออ
เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าเป็นคนแบบต่อปากต่อคำกันแบบทันทันกันอะเป็นคนทันกันอะไรเงี้ยผมผมเลยรู้สึกว่าผมมี
อืมอืมอืม
moment แบบช็อตช็อตบ้างแบบเออไม่รู้จะตอบตอบอะไรกลับแบบไม่ทันอะไรเงี้ยแต่เขาดูแบบว่ามีความเข้ากันเป็นเป็นปี่เป็นขลุ่ยอะไรเงี้ยครับผมใช้สำนวนถูกใช่ไหมสำนวนถูกนะโอเคครับใช่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเออจริงๆโอมรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วพี่มาร์คก็เหมือนรู้จักกันมาก่อนอยู่แล้วจนแบบได้มา
หมาเป็น ไม่เอา มันน่าจะ
ร่วมงานกันได้เห็นเคมีว่าสองคนก็รู้สึกว่ามันแบบเออมันน่ารักดีอะไรเงี้ยผมก็ชอบตาม TikTok เขาครับเวลาแบบว่าเขาแบบ
เคมีขนาดนี้ของขวัญวันเกิดที่ผ่านมาคืออะไรคะเออเออถาม
อัดคลิปด้วยกันอะไรเงี้ยที่เคยนั่งนั่งรถไถอะไรสักอย่างอ๋อแล้ว
อ๋อ
ชอบตามนะแต่ไม่เคยกดไลค์เลย
เอองอแง
กดไลค์ด้วย
มีแต่กด report ขึ้นไป
หนึ่ง
เออ
กูเป็นคนแรกเลย report
นี่มันดูมันรู้ด้วยเหรอ นั่นแหละครับผม
อ่ะ อ่ะวันเกิดที่ผ่านมา
ครับ
ของขวัญวันเกิดเป็นอะไร
เป็นตอนแรกผมว่าเอาจริงนะผมดีใจมากเปิดกล่องมาเฮ้ยบูการีเลยเหรอ
เออ
เออ
โอ้ในใจผมเฮ้ยจริงปะเนี่ยแต่ว่าผมบอกเขาแล้วว่าต่อตอนจบตอนถ่ายจบอะผมบอกว่าต่อให้เป็นบูการีผมก็ผมก็ไม่เอาผมรู้สึกว่ามันแบบ
แล้วอยากได้อะไรที่จะเอาอ่ะ
เออ
ที่จะเอาอะคืออะไร
ไม่เอาความจริงเลยนะแค่
อย่าเพิ่งมีเรื่องกัน
เออ
แค่มากินข้าว
เราสัมภาษณ์ก่อนอย่าเพิ่งตีกัน
เอาแล้วพยานพยาน
อย่าเพิ่งตี
อะไรนะ อะไรนะ
บอกว่าอย่าเพิ่งตีกัน
ไม่ผมบอกว่าแค่มากินข้าวด้วยกันใช้เวลาร่วมกันผมพอพอแล้วจริงๆเพราะว่าณวันเกิดผมจริงๆผมก็กลับมาอยู่บ้านแล้วผมก็กินข้าวที่บ้านใช่ไหม
เออ เออไปสาวตลอด
เออ
วันตอนนี้กินข้าวที่บ้านไม่มีเค้กไม่มีการแม้พูดกระทั่ง Happy Birthday อ่ะ
เอาละตอนนี้น้อง
ที่ครอบครัวผมอะป๊ายังออกมา
ฮอปละ
อ่ะอ่ะ
วิ่งอยู่เลยขณะที่กินข้าวรวมกัน
อืม
ซึ่งผมเติบโตมาแบบนี้ซึ่งแค่วันเกิดอะแค่กินข้าวร่วมกันกับผมใช้เวลากับผมอะผมพอใจ
วิวฮอปแล้วลูก วิวฟินสุด วิวหนูฟินสุดแล้วลูก
ก็คือปีหน้าจะไม่มีของขวัญให้เรานะ
ที่พูดเอาเรื่องจริงนะจริงๆเป็นเรื่องจริงจริงๆไม่มีได้จริงแต่ว่าถ้าว่างอยากให้มาอยู่ด้วยกัน
ถูก
อ่าโอเค
เออแค่นั้น
แล้วทำไมถึงเลือกของขวัญเป็นเป็นชิ้นเนี้ยค่ะ คนให้อ่ะ
ก็ รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่มีคุณค่าแล้วกันครับเหมือนโอมอะเคยพูดไปแล้วว่าโอมอะ
เห็นแล้วมันเป็นหน้าเขาลอยมา
<coughs> เวลาคนให้ของโอมอะโอมจะไม่ได้ดูที่แบบราคาดูที่มูลค่าโอมดูที่คุณค่าของมันจริงๆโดยเฉพาะแบบ
มาก
ความตั้งใจอะโอมรู้สึกว่าถ้าใครมีความตั้งใจให้โอมอะโอมจะแบบซื้อใจมากๆเลยซึ่ง
ก็งานวันนี้ไง
โอมรู้อยู่แล้วว่าพี่มาร์คเป็นคนแบบนั้นเหมือนกัน
เดี๋ยวจบนี้ก็ได้เราจะ
นึกออกไหมเหมือนที่พี่มาร์คบอกว่าแบบ
อืมอืม ไอ้หนูถามเลยพี่ถามเลย
ไม่ได้ต้องอยากได้อะไรอยู่บ้านก็
เออ spoil งานวันนี้
กินข้าวกันเฉยๆนึกออกไหมเรารู้สึกว่ามันเป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันโชว์
อืม
ว่าแบบเรา ทำเองนะอะไรแบบ
อืม
อืม
นี้ก็เลย เลือกเป็นอันนั้นครับผมแล้วก็เห็นเขาใส่สร้อยบ่อยแล้วมันก็ดูเป็นทะเลทะเลดี
เออ
อืมเข้ากัน
เดี๋ยวว่างๆไปทำเพิ่มเป็นตัวเอ็มใส่เอง
เออ
เออรอแล้วนะ
เออ
อ่ะ วันนี้ อี พี สุดท้ายแล้ว
ครับ
เตรียมอะไรมาบ้างเอ่ย
มีอะไรเตรียมเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างไหม
เออ
วิว
<laughs> เตรียมอยู่
โชว์ของวิว เป็นการระบำอะไรนะ
หน้าท้อง
หน้าท้อง
ซ้อมมานานครับ
เนี่ยเดี๋ยวเขาก็รอกัน
ก็มีจริงนะช่วยเดี๋ยวให้พี่เลโอบอกให้
โกหกขอให้
ไม่ไม่
อ่ะเดี๋ยวไปบอกให้พี่เลโอพูดจริงๆว่าให้วิวโชว์บนเวที
พี่มาร์ค ถ้าทุกคนดูดีๆจะมีสลิงอยู่คนเดียว
คนเดียวเลย
ปูนเริ่มถอนหายใจ
ก็มีโชว์พิเศษจากพวกเรานะครับรอติดตามชมมีแน่นอนครับ
spoil ได้ไหม อี พี สุดท้ายจะจะฉ่ำหวานหรือจะยังไงดี
เออทำไมถึง
มีน้ำตาไหมเอ่ย
เออ
เอ่อ
เดี๋ยวก็ได้ดูแล
ครบรส้ชาติ
ว
ครบรสชาติและกันมีทั้ง เอ่อน่ารักมีทั้งโรแมนติกมีทั้งเยอะครับ
ผลงานอืมอืมอืม
รอติดตามได้เลยครับ
อ่ะให้เดาว่าแบบสี่คนนี้ใครจะเป็นนักร้องนำ
นี่
หลังจากจบงาน
วิว
นี่ นี่
ผมร้องนำ
Main dance
อันนี้ dance ผมร้องนำคือดนตรีไม่ขึ้นแต่ผมร้องนำไปก่อนเดี๋ยวผมจะตีตามผมบางที
เออ
เอาผลงานต่อ
กับพี่ปูนก็ด้วย main dance เหมือนกัน
เบนแบนเอ้ยเดี๋ยววันนี้เห็นปูนเต้นนะ
นี่ นักร้อง
เหรอ
เอวหวาน
นักเต้น
ห่างเครื่องจบ
โอ้ยมันต้องโดนแน่เลยอ่ะ
อ่ะฝากขอบคุณแฟนๆด้วยค่ะ
ขอบคุณ
ครับผมวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่มาร่วมส่งตัวละครของเรื่อง Sweet Tooth คุณในทุกตัวละครเลยวันนี้ผมรู้สึกว่าคนมาเยอะมากจากที่ดูแบบ
มาจากไหนเนี่ย
ที่ทำงานติดงบ
ในในแท็กอะไรอย่างเงี้ยครับก็เดี๋ยวได้เจอเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่นอนนะครับก็แต่งหน้าสวยๆแต่งตัวสวยๆแต่งตัวหล่อหน้าหล่อมาเจอเรานะครับแล้วก็เรายินดีที่จะรู้จักทุกคนเลยนะครับ
หืม
มาจาก เอ็น ซี ที
อ่ะเทรนเทรนที่ผ่านมา inter fan เยอะมากๆเลยให้ตัวแทน
ครับ
วิวโอ้ยไม่รู้
ขอบคุณ inter fan หน่อยค่ะ
ไม่เอาหน้าน้องโอมแล้วกัน
อ่าขอบคุณ inter fan หน่อยค่ะ
โอเคครับก็ thank you all for like the very long supporting our journey. Um, we can see in like the social media like X that
โอมดูฟินวิวดูฮอป
it was like number one trend on many countries, not only in Thailand. Uh, for example, Bolivia, Paraguay, Vietnam, Indonesia. Um,
อุ้ยเราก็เก่งแล้วว่าทำมาตั้ง สี่ห้านาที
we feel so grateful and thankful that um, we have you guys
เราก็เก่งมา ทันไหมจะไม่ทันเรา
as a part of uh, our journey.
ไหม
Um, yeah, it might be like sad, like we having like
อืม ไม่
we're gonna meet in next week, but that's fine.
ใส่พูดอะไร
You can still eat my own. Ah.
โอเค
ไปวิวแปล
โอเค
เออ
เร็ว
โอเค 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 เรียบร้อยค่ะ อินเสิร์ตครับ
ขอบคุณค่ะ